สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Henry Done It อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ Henry จะมารีวิวของใช้สำหรับทาสแมวอย่างหนึ่งเลยนะคะ ที่เวลาเฮนใช้เนี่ยเราโพสต์ตาม Story ไอ จี หรือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ยคนจะถามเฮนเยอะมากว่าใช่เปโก้ไหมใช่เปโก้ไหมหรือว่าบางคนเนี่ยก็จะถามว่าใช่กล้องหุ่นยนต์ที่มีไว้เล่นกับแมวหรือเปล่านะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออคนก็ถามเยอะเหมือนกันนี่นานะคะ ก็เลยว่าจะมารีวิวซะหน่อยนะคะ ฉะนั้นนะคะวันนี้เฮนรี่จะมารีวิวเจ้าตัว PANDO Pet Companion Camera ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอพูดตามตรงเลยนะคะว่าตัวนี้นะคะใช้เวลาสักพักใหญ่เลยนะคะ กว่าจะตัดสินใจซื้อมาได้ประมาณ สองถึงสาม วันเลยนะ <laughs> นานไหมก็นานแหละนะคะ เพราะปกติเนี่ยเราเราเนี่ยจะเป็นคนที่โอนไวใช่ไหมถ้าพูดถึงเรื่องของใช้แมว แต่ว่าตัวเนี้ยสาเหตุที่ทำให้เฮนอะคิดแล้วคิดอีก เพราะว่าเฮนอะจะถามตัวเองว่าซื้อมาเราจะได้ใช้ไหมซื้อมาทำไมนะคะด้วยความที่เฮนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดอยู่แล้ว ก็ถามตัวเองอีกว่าเราจะซื้อกล้องมาเพิ่มทำไมเนี่ยสุดท้ายแล้วนะคะ เชื่อไหมว่าพอมีเปโก้เนี่ยกล้องวงจรปิดที่มีอยู่แล้วนะคะ แทบไม่ได้แตะหรือว่าแทบไม่ได้เปิดแอปเพื่อดูแมวเลยนะคะ เพราะว่าเปโก้เนี่ยทำหน้าที่ได้ดีกว่ามาก ก่อนอื่นนะคะเฮนขอย้อนไปตอน unbox ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากดูว่าตัวเครื่องติดตั้งยังไงนะคะ แกะออกมาแล้วมีอะไรบ้างเนี่ยก็สามารถข้ามไปดูตอนรีวิวได้เลยนะคะเฮนแบ่งแยกเอาไว้เป็นตอนๆเอาไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แกะกล่องออกมานะคะ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากนะคะ PANDO เนี่ยเขามีคู่มือมาให้ แล้วต่อไปเนี่ยเฮนก็จะเรียกว่าหัวเลเซอร์ค่ะ เลเซอร์ที่เราชอบมีไว้เล่นกับแมวอะทุกคนเลเซอร์นั่นแหละ ซึ่งหัวมันเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยมือแบบอิสระนะคะ ปรับให้โค้งงอได้ แล้วมันก็จะมีสายชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็มาเจอกับเจ้าตัวเปโก้เลย เปิดตัวเครื่องออกมานะคะ จะเห็นว่ามีช่องใส่อาหารสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งหมด สิบหก ช่องด้วยกันนะคะสำหรับเฮนเนี่ยเฮนใส่รอบูสไปนะ ขนมประจำของพวกนางค่ะ ก่อนใช้งานก็เชื่อมกับโทรศัพท์ก่อนค่ะโหลดแอปพลิเคชันที่ต้องใช้กับกล้องมา แล้วก็เชื่อมด้วย Wi-Fi สองจุดสี่ จี นะคะ step สุดท้ายก็คือให้ตัวกล้องเนี่ยอ่าน คิว อาร์ code ในแอป แค่นี้ก็ pair เครื่องได้แล้วเรียบร้อยค่ะ ข้อดีแรกคือกล้องตัวนี้สามารถเชื่อมกับกี่เครื่องก็ได้นะคะ ไม่มีจำกัดเลย คือถ้าคนในบ้านทุกคนเนี่ยค่ะอยากควบคุมเปโก้เวลาอยู่นอกบ้านเนี่ยค่ะ ก็สามารถใช้โทรศัพท์ตัวเองทำได้เลยนะคะ ดีค่ะ อันนี้วันแรกที่ลองใช้เนี่ยตอนแรกนึกว่าแมวจะพากันกลัวนะคะ สรุปคือดูชอบกันเกินคาดมาก ขนาดบัมเบิลนะคะ แมวที่ดูจะกลัวอะไรแบบนี้มากที่สุดเนี่ยก็ยังเดินเข้าหาเปโก้ก่อนเลยค่ะ ตอนแรกนะคะที่ยกเครื่องตัวนี้แอบคิดว่ามันก็หนักอยู่นิดนึงนะเปโก้อะค่ะจะหนัก หนึ่งจุดห้า โล แต่เอาเป็นว่าเครื่องเนี่ยมันไม่กองแกงนะ ไม่โคลงเครงไม่คว่ำง่ายล้อแข็งแรงนะคะ ขึ้นพรมได้สบายๆเลย บ้านใครเนี่ยชอบปูพรมเยอะๆใช้ได้นะคะ และ step การเดินของเปโก้คือล้ำนะ นอกจากจะเดินหน้าถอยหลังได้แล้วเนี่ยนางเดินออกข้างได้ด้วยจ้า เหมือนโชว์สเต็ปอะชอบมากนะคะ วันแรกเนี่ยนอกจากจะลองพาเปโก้เดินรอบๆบ้านนะคะ ก็จะลองใช้โหมด feeding ค่ะ เฮนตั้งชื่อโหมดเองนะอันนี้ เพราะถ้ากดปุ่มแล้วเนี่ยเขาก็จะปล่อยขนมออกมานะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็จะรู้ละว่ามันคือขนมนะคะ กด feed ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเดินมากินตลอดเลย แต่มันก็จะมีบางชิ้นนะคะ ที่เวลาที่มันอยู่ในเครื่องนานๆแล้วเนี่ยกลิ่นตัว freeze dry มันก็จะจางลงตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอากาศมันก็มีเข้าไปบ้างทำให้เวลาที่เรา feed บางทีเนี่ยกลิ่นมันก็จะหายไปนิดนึงนะคะทำให้แมวเนี่ยไม่กินเนาะแต่ว่าเหมือนครั้งนี้เหมือนแมวจะกินอยู่นะ ให้เขาไปหน่อยแล้วกันทุกคน อ่ะเอาบ้าบ้าอ่ะไปลูกไป เดี๋ยวแม่ทำงานต่อนะลูกนะ ต่อไปโหมดเลเซอร์นะคะ โหมดนี้แมวชอบมาก คือพอกดแล้วเนี่ยเปโก้ก็จะเป็นเพื่อนให้แมวไปโดยปริยายเลยนะคะ แล้วคือแมวสนุกด้วยนะ เครื่องมันก็จะโยกไปมานะคะ ให้เลเซอร์เนี่ยขยับไปตามพื้น ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเปิดทิ้งไว้เนี่ยเปโก้ก็จะพาแมวนะคะ เล่นเลเซอร์อยู่อย่างเงี้ยประมาณ สิบ นาที แล้วเขาก็จะหยุดพักเหนื่อยเองนะคะ ซึ่งตัวเลเซอร์เราสามารถควบคุมได้เองนิดหน่อยนะคะ โดยการปัดหน้าจอซ้ายขวาอย่างเงี้ย แต่ว่าองศามันจะได้ไม่เยอะมากนะคะ มันก็จะล้ำกว่านี้มากเลยนะคะ ถ้าเราเนี่ยสามารถควบคุมทิศทางได้อิสระมากขึ้น เลยมองว่ายกหน้าที่เนี้ยให้เปโก้พาแมวเล่นเลเซอร์จะสนุกกว่าอยู่ดีค่ะ จุดสำคัญอีกอย่างหนึ่งของเจ้าเปโก้คือกล้องถูกไหมคะ ซึ่งเฮนเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถมาเจาะ pain point หรือปัญหาหลักของบ้านเฮนได้ดีมากๆเลย ซึ่งปัญหานั้นเนี่ยคือสมาชิกทุกคนในบ้านนะคะ รวมถึงเฮนเองเนี่ยเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำค่ะ เวลาที่พากันออกจากบ้านแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็จะต้องมีคนหนึ่งเนี่ยถามตลอดเลยว่าล็อกประตูยังห้องครัวปิดหรือยังนู่นนี่นั่นนะคะทำให้เราเนี่ยจะต้องย้อนกลับบ้านมาเพื่อมาดูเองด้วยตาเราเองตลอดเลยนะคะ ซึ่งมันเหนื่อยมาก แต่ด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนที่ขี้กังวลนะคะเลยยอมกลับบ้านยอมเสียเวลาเพื่อมาดูแมวอีกรอบนึงค่ะ ซึ่งถ้าพูดในแง่ของความสะดวกแล้วก็ประสบการณ์การใช้งานจริงเนี่ยบางทีกล้องวงจรปิดที่บ้านเห็นอ่ะมันใช้งานไม่ได้ บางทีก็เปิดแอปไม่ได้อีกนะคะ หรือว่าบางทีเนี่ยเปิดกล้องมาเนี่ยอ้าวแมวหาย หาแมวไม่เจอนะคะ โบไปนอนตรงไหนบัมเบิลหลุดไปอีกหรือเปล่านั่นเครียดละซึ่งหลังจากที่มีเปโก้เนี่ยค่ะ มันดีขึ้นเยอะแล้วเขาก็ตอบโจทย์เราได้ดีมากๆ เพราะด้วยความที่เขาเนี่ยสามารถเดินไปเดินมาได้ เราก็คอยใช้เครื่องนี้วิ่งหาแมวว่าไปอยู่ซอกไหนหลืบไหนได้นะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยกล้องวงจรปิดเนี่ยเขาทำไม่ได้ และบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้สะดวกติดกล้องวงจรปิดทุกมุมของบ้านด้วยนะคะ บางทีเนี่ยมันก็ไม่มีปลั๊กไงแล้วมันก็มีความจำกัดในแง่ของพื้นที่ในบ้านด้วย ซึ่งเปโก้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนของภาพชัดเลยแหละ สามารถปรับกล้องขึ้นลงได้ระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่เยอะมาก สาเหตุที่กล้องยกขึ้นแบบเงยหน้าขึ้นสุดๆไม่ได้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยป้องกันไม่ให้คนเนี่ยเอาไปใช้งานในทางผิดๆนะคะ เช่นอะไรเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปคิดกันดู ในส่วนตอนกลางวันนะคะ ชัดเลย ตอนกลางคืนก็ชัดมาก ถ้าภาพรอบๆเนี่ยดูมืดๆตัวกล้องก็จะปรับเป็น night mode นะคะ วันหนึ่งเนี่ยเปิดมาเจอตาแมวสะท้อนอยู่ สาม ตัวเลย <laughs> ตลกมาก แต่นั่นแหละเหมือนเราเนี่ยซื้อความสบายใจนะคะ แล้วก็แก้ปัญหาคนที่ชอบห่วงแมวห่วงหมาที่บ้านได้ดีม มากๆเลยนะคะ แล้วเราเนี่ยคุยกับเขาได้ด้วยนะ มีไมโครโฟนให้นะคะ และที่เก๋เนี่ยแมวก็คุยกับเราได้ด้วยนะคะ เราสามารถได้ยินเสียงเขาผ่านกล้องได้เลย แล้วก็ตัววิดีโอเนี่ยตัวภาพเนี่ยก็บันทึกผ่านแอปได้เลยนะคะ ชอบมาก แต่เวลากลับบ้านเนี่ยร็อกเก็ตจะต้องดึงหัวเลเซอร์ออกทุกครั้ง ไม่มีครั้งไหนเลยที่ร็อกเก็ตจะไม่ดึงออกนะคะ สงสารน้องมาก เป็นเพราะว่านะคะร็อกเก็ตเนี่ยน่าจะได้กลิ่นขนมในเครื่องนางเลยอยากแกะออกมากินไงแต่ว่าไม่สำเร็จนะคะ ดึงออกได้แค่หัวเลเซอร์ ซึ่งเฮนเลยคิดว่าถ้าเป็นน้องแมวตัวไหนนี่ที่กลัวเครื่องเนี่ยถ้ากลัวเปโก้แล้วตบแรงๆเนี่ยน่าจะหลุดนะคะ มันแอบหลุดง่ายไปนิดนึงนะคะ แต่อย่างที่เฮนบอกเลยว่าตัววัสดุเนี่ยมันค่อนข้างดีนะคะร็อกเก็ตเนี่ยใช้ปากคาบดึงออกทุกครั้งเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่พังนะ จะแอบมีแค่รอยฟันของนางเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่ายังใช้งานได้ตามปกตินะคะ แต่ว่าเห็นว่าในอนาคตเนี่ยค่ะ Pando เขาจะมีเจ้าตัวหัวเลเซอร์เนี่ยขายแยกเตรียมไว้ด้วยนะคะสำหรับตัวแบตนะคะก็อยู่ได้นานนะชาร์จทีหนึ่งเนี่ยอยู่ได้นานประมาณ หนึ่ง สัปดาห์เลยถือว่านานสำหรับเฮนเลยนะคะ แล้วก็ตัวแอปเนี่ยเชื่อมได้กับทั้ง Android นะคะพ่อโบ๊ทเนี่ยใช้ Android นะคะ ก็ทำงานได้ปกตินะ ส่วนเฮนเนี่ยก็จะใช้ iPhone ซึ่งตัวแอปก็เชื่อมกับ iPhone ได้ ก็ทำงานได้ตามความเสถียรของเขาตามปกติไม่มีปัญหานะคะ ขออย่างเดียวเลยคือความเร็วของอินเทอร์เน็ตในโทรศัพท์เราเนี่ยต้องโอเคระดับหนึ่งเลยนะคะ ถ้าเน็ตมันอืดๆเนี่ยเวลาที่เปโก้เดินเนี่ยมันก็จะ delay นิดนึงนะคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวเน็ตโอเค ก็สามารถทำงานได้ปกติ flow ของเขาเลยนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ มาถึง Final Thoughts สำหรับเจ้าตัว PANDO Pet Companion Camera ตัวนี้นะคะ เฮนรู้สึกว่าเฮนเนี่ยชอบแล้วก็ถูกใจกว่าที่คิดไว้เยอะมาก แล้วเจ้าตัวเปโก้เนี่ยค่ะก็มาลบคำสบประมาทของตัวเฮนเองไว้หลายอย่างมาก ไม่ว่าจะซื้อมาทำไมนะคะ ซื้อมาแล้วจะได้ใช้หรอคุ้มค่าเงินไหมจะเสียดายเงินไหมใดๆนะคะ ซึ่งผลสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันใช้งานได้ดีมากเปโก้เนี่ยค่ะ รับบทได้หลายอย่างมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะรับบทให้เป็นเพื่อนแมวของเรา รับบทเป็น Security นะคะ คอยดูความเป็นอยู่ของน้องแมวเวลาที่เราไม่อยู่บ้าน แล้วถ้าเกิดเนี่ยใครเป็นคนที่ย้ำคิดย้ำทำนะคะ แบบเฮนรี่เนี่ยมีตัวนี้เนี่ยจะช่วยเราได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเฮนก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสนุกแล้วก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยในการตัดสินใจซื้อเจ้าตัวเปโก้ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเฮนนะคะจะแปะพิกัดไว้ให้ต้องมีคนถามไว้แน่นอนตามด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้เฮนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย ตอนนี้กำลังใจเต็มหลังกล้องเลยค่ะ บ๊ายบาย